แล้วอย่าไปอดดีรักษาที่บ้านกันนะลองมาที่วัดซะก่อน ถ้าที่วัดยังไม่ได้นะฮะเสร็จท่านอาตมาเนี่ยไปถ้าไปงานศพโยมบ้านนอกนะถามคำเดียวว่าโยมที่ตายเนี่ยอายุเท่าไหร่ แล้วเคยมาค้างวัดหรือบวชชีพราหมณ์ถ้าบอกเคยพบบอกเจ้าภาพสบายใจได้พ่อแม่เธอ จะไม่เวียนว่ายตายเกิดในภพใกล้ๆนี่แล้วเขาไปสูงเขาใช้บุญกุศลเขาแล้ว อันนี้คือหลักสำคัญนะ ไม่ใช่ติดการเทศอาตมาแล้วจะไปสวรรค์นะหัดมาค้างวัดซะบ้าง ถ้าไม่ค้างวัดนะท่านนะท่านจะอยู่วนเวียนเท่านั้นแหละอยู่เท่านั้นแหละ ถ้าห่วงนะถ้าห่วงหลานห่วงเหลนนะอาจจะเกิดเป็นจิ้งจกตุ๊กแกก็ได้เวลาใครหยิบลูกหลานจะหยิบไฟหยิบแล้ว3 เดือนจะมีจิ้งจกบนเพดานและไอ้ตัวนี้มันจะวิ่งตามเลย มันจะวิ่งตามเลยพอหลานจะหยิบแล้ว ถ้าผู้ชายจะเป็นจิ้งจก ถ้าบอกจิ้งจกทักให้อยู่ใช่ไหมท่าน เขาจะบอกเด็กถ้าจิ้งจกทักต้องหยุดเพราะปู่ย่าตายายเราเอ้ยปู่กับตาหรือพ่อเรา ถ้า ย่ายายแม่ไม่เป็นจิ้งจกเป็นตุ๊กแก จะมาเกาะอยู่หัวข้างๆบ้านที่บ้าน แล้วท่านดูตุ๊กแกท่านผ้าไหมของแม่แท้ๆเลยนั่นน่ะ ท่านดูลายตุ๊กแกคือลายผ้าไหมนะ แล้วมีแป้งขาวๆใช่ไหมท่าน แล้วใครจะหยิบจับอะไรก็ตามจะทัก แอะแอะแอะอันแน่ แอะแอะแอะอันแน่ กูรู้มันจะทำอะไรอ่ะ แต่หมายความว่าตุ๊กแกมันจะมีบ้านรวยๆเท่านั้นนะหรือบ้านที่มีอะไรมีปัญหาที่จิตใจของพ่อแม่ปู่ย่าตายายไปไม่รอด เด็กมันไม่รู้เลยท่านอ่ะอาตมาเห็นเด็กมันเอาอะไรเอาไม้ไปแทง อีตุ๊กแกวิ่งไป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 โมโหไปห้อยอยู่ชายคาพอจับได้ก็หันมาด่าเด็กเด็กก็เป็นหลานเหลนนะ เอ็ดแม่ เอ็ดแม่ ด่านะ ถ้าห่วงสมบัตินะท่านห่วงสมบัติก็เกิดเป็นหมาประจำบ้าน ห่วงเจ้าของก็ห่วงข้าวของ และเสียงหมาเนี่ยท่านคืออะไร ก็ต้องไปดูคนแก่สิท่านถ้าใครหยิบข้าวของก็นอนเอามือกันหน้าผากเงี้ยถ้าใครหยิบของตัวเองอะ ตายไปก็เป็นอย่างนี้ไปดูในพระไตรปิฎกได้เลยท่านแผ่เมตตาเพื่อขจัดโทสะก่อนนอนนะล้างจิตซะบ้าง ล้างจิตยังไงท่านแผ่เมตตาเป็นไหม สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย เอาไว้ฟังด้วยการทั้งหมดทั้งสิ้นอเวรา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่ามีเวรแก่กันและกันเลยปากสวยไหมท่าน ปากสวยไหมวาภนาสัพเพสัตตา ปากสวยไหมท่านสวยหน้าใสไหม นอนแล้วใจเป็นสุขไหมท่าน ก่อนนอนล้างพยาบาทให้หมด แล้วท่านลองว่าใหม่สิท่านสัพเพศัตรู เอาตามที่สัพเพศัตรู ใครไม่ถูกกับกู ขอมันอิบอายอิบอาย จงไอเราภาวนาจงอย่ามีเวรแก่กันและกันเลยนี่บอกจงอย่ามีไอเวรและไอเวรนั้นอยู่เลย แล้วมันจะสุขไหมท่าน ไม่สุขไปโกรธใครเล่า ถ้าท่านพูดเท่านี้นะท่านคือพรหมธรรม และมีอานิสงส์ถึงเท่าไหร่ท่าน11ประการใช่ไหมสุดท้ายตายไปสู่เป็นพรหมโลกได้เป็นพระพรหมแล้วท่าน เพราะมันก็น่าใส นี่นอนก็ไม่หลับ หลับไปก็ฝันร้าย ตื่นมาก็น่าเศร้า น้ำดีก็ลงกระเพาะตัวก็เหลืองตาก็เหลืองก็คุณนอนไม่หลับคุณเห็นคนอื่นเป็นศัตรูหมดแล้วคนที่ทะเลาะกับคุณที่ทำให้คุณทุกข์มากคือคนที่คุณเคยรัก ทะเลาะกับผัวนี่มันทุกข์ที่สุด ใช่ป่ะทะเลาะกับเมียนี่ทุกข์ที่สุดทะเลาะกับลูกทุกข์ที่สุดใช่ไหมท่านทะเลาะกับคนที่รักกันมันทุกข์ที่สุด ทะเลาะทำไม อาตมาเนี่ยนะ ไม่ทะเลาะใครและเชื่อพระเจ้า สัพเพสัตตาตลอดใครว่าอะไรก็ไม่ใช่สบายสบายเชื่อพระเจ้าเจริญพระธรรม และนะใครอิจฉาริษยานินทาคิดร้ายต่อเราทำให้มันหมั่นไส้เยอะๆออกทีวีบ่อยๆออกวิทยุบ่อยๆพาดข่าวหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งบ่อยๆ ให้ความอิจฉาริษยาอาฆาตของมันนะฆ่าตัวมันเองนี่คืออาตมา นี่คือสุภาพบุรุษนะ สุทัศนนครท่าน แล้วท่านจำไว้เถอะนะแผ่เมตตาพระเจ้าพระพุทธเจ้าถ้าไม่ได้ดีจริงพระเจ้าท่านไม่สอนเรา พระเนี่ยท่านได้สตางค์เยอะสวดเสียงดังถ้าซองหนาเสียงดังนะซองบางเสียงค่อยนะ ถ้าลืมซองเลยสวดไม่ไปท่านสงสารท่านท่านพระเณรเนี่ยสงสารท่าน เณรเนี่ยสงสารเยอะๆเถอะท่าน ไม่มีเณรเณรไม่ภูมิใจนะอาตมาก็ตามไปดูพบเปิดซองท่านนะได้องค์ละพันเนี่ยไหมท่าน โอ้โห นี่เณรอุทานด้วยความดีใจท่าน ให้เณรอนุโมทนาอุทานเนี่ยว่าอย่างนี้มันชื่นใจ แล้วแต่งตัวสวยๆนะเณรยิ่งเห็นโยมป้าโยมน้าโยมพี่แต่งตัวสวยถวายตังค์ในท่าน มันซาบซึ้งมันเป็นไอดอลของเขาเป็นความเมตตาที่เราจะ ให้เณรเขา พระเจ้าเหมือนกันนะเขาอวดกันที่โยมนะท่านเงินมากน้อยไม่รู้ขอโยมแต่งตัวสวย มันเป็นหน้าตาของวัดเข้าใจไหมฮะ ลงทุนไปเถอะท่านลงทุนเพื่อวัดวาอารามไม่ได้ไง แต่งไปที่อื่นเนี่ยนะไม่มีใครเขาว่าท่านดีนะเนี่ย มาวัดเนี่ยไม่มีใครเขาว่าอะไรเขาบอกเอาสังขารมาถวายพระ กายสังขารที่มันจะเสื่อมโทรมแต่แต่งให้มันดีท่านสองนะสังขารไม่มียางของเพชรพลอยเอามาถวายวัด ถ้าท่านแต่งไปงานแต่งงานอะไรในงานสังคมนะไม่มีใครชม เปิดประตูเข้าไปเนี่ยท่านเจอแล้วอีกคนมาก่อนก็มอง อะไรหรอดูประตูสิ ใครอะ อีนังนั่นไงเล่า แหมแต่งตัวมางานที่เนี่ย ใส่พลอยซะอย่างกับลานเพชร อาตมาได้ยินท่าน แต่งมาวัดเนี่ยเนรเขาว่าพระเนรว่าอะไรไหมพี่จะซาบซึ้งท่าน ในงานสำคัญสำคัญที่หลวงพ่อจัดนะ แต่งสวยๆแล้วท่านแต่เอารองเท้าถูกๆมา เราจะลงจากรถใช่ไหมท่านเดี๋ยวมันหายขโมยมันตามจ้องนะมันดูรองเท้าท่านพอรองเท้าท่านหายนะท่านก็หงุดหงิด พอลงจากรถมันก็ถึงวัดยานนาวาใช่ไหมท่านก็ธรรมดาธรรมดาก็ไม่เป็นไรแล้วท่าน โอ้ยแต่งตัวดีเป็นหน้าแต่อาตมาก็ดูเวลามีการเสด็จวัดยานนาวาโยวัดยานนาวาสวยดี เอาสังขารมุปชาพระชอบ อ้าว ทำบุญสุนทรพระมหาลพระทำบุญไป บอกที่ทีที่ทีพระเจ้าไม่ได้บอกว่ามากๆพระเจ้าบอกทีที ปุณณปุณังบ่อยๆ ตามมีชัดทางกิจราธะและภูมิใจในบุญนั้นด้วย สุโขปยโสโจอุจจโยเพราะการสั่งสมบุญนำมาสู่มาให้ที่ทีพระท่านที่ที ทำไปเรื่อยๆท่าน ไปฟังเทศมหาชาติก็แตกแบงค์20ไปเยอะๆยังไงองค์ละ20นะแลที่20 20เดินหลายๆรอบก็มีใครรำคาญแล้วท่านมันหนุกดีนะ แบงค์ร้อยก็ไป20แตกเยอะๆท่าน เพราะนั้นแผ่เมตตาเอาพระธรรมเราสวดมนต์เพื่อชำระกิเลสสวดมนต์เยอะๆกิเลสมันจะมนตรากำจัดมลทิน สวดมนต์เพื่อกำจัดมารและสวดมนตราให้เป็นมนต์ขลังให้เป็นฌานสมาบัติให้ได้ ฟังธรรมเทศเพื่อเสริมปัญญาท่านก็มาฟังเทศน์เสริมปัญญา บทวิปัสสนาเพื่อถอนตัณหาอุปาทานอันนี้อาตมาจะไม่พูดเพราะว่าเป็นเรื่องที่ท่านได้ยินได้ฟังมาแล้วก็ คงจะคุยกับท่านท่านนี้นะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับทอล์กธรรมในวันนี้สนุกและก็ได้ข้อคิดอย่างมากมายเลยนะคะ แต่น่าเสียดายเวลาในวันนี้ก็หมดลงแล้ว งั้นติดตามได้ใหม่ในสัปดาห์หน้ากับรายการเทศน์ แอนด์ ทอล์ค ทอล์กเติมความคิด ชีวิตเติมความสุข ทุกวันเสาร์เวลา 5 โมงถึง 6 โมงเย็นทางช่อง 3 Family 13 วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
จนถึงทุกวันนี้ร่องรอยของความเชื่อดั้งเดิมที่เรียกว่าอำนาจเหนือธรรมชาติหรือผีเนี่ยก็ยังคงมีอยู่เพียงแต่ว่าค่อยๆพื้นที่เล็กลงเรื่อยๆเพราะถูกเบียดบังด้วยผีสมัยใหม่เช่นผีช่องแอร์ผีหัวขาด ผี ตามสามีผีล้างแค้นผีที่แบบ เราไม่ได้ไปทำอะไรผิดเลยมันก็สามารถจะมาหักคอเราได้นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกว่าแน่นอนธรรมะ ธรรมชาติสอนให้เรารู้ธรรมะเรื่องเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แต่สิ่งหนึ่งที่เรียนรู้จากธรรมชาติก็คือระหว่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเราทำอะไรเพื่อทิ้งไว้ให้คนที่อยู่ข้างหลังหรือคนรุ่นลูกรุ่นหลานของเราในอนาคต เนี่ย